สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนทราบไหมว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้ มุมภายใน มีขนาดเท่าไหร่ อ่าหรืออาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ จะมีมุมภายใน รวมกันเป็นเท่าไหร่อ่านักเรียนพอจำได้ไหมครับ มีใครจำได้ไหมเอ่ย อ่ามาเรามาเฉลยกันนะครับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม มุม ภายใน รูป สามเหลี่ยม รวมกัน ได้เท่าไหร่ครับจำได้ไหม อ่า ผมเฉลยเลยรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเท่ากับ สอง มุม ฉาก อ่าเมื่อนักเรียนรู้แบบนี้แล้วปุ๊บ นักเรียนก็สามารถหามุมภายในรูปสามเหลี่ยมได้ถ้าเขากำหนด มาให้เราหนึ่งมุมหรือสองมุมเราหาอีกมุมได้นะครับตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นครูมีรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูป แบบนี้ นะครับแล้วเขากำหนดมุมภายในมาให้เรา อ่า มุมแรกให้มา สมมติสมมตินะครับให้มา เจ็ดสิบห้าองศา นะครับมุมที่สองให้มา หกสิบองศา มุมที่เหลือจะมีขนาดเท่าไหร่นักเรียนจำได้ไหม เราก็ใช้ความรู้เรื่องนี้ครับมุมภายในรูปสามเหลี่ยม นะครับจากมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือสมมติว่าครูให้เป็นมุมมุมกอครูอยากรู้มุมกอมีขนาดเท่าไหร่ อ่านักเรียนก็ ก็มีขนาดเท่ากับ อ่าครูเขียนมุมกอแล้วกันนะ มุมกอมีขนาดเท่ากับแน่นอน หนึ่งร้อยแปดสิบลบ สองมุมรวมกันนะนักเรียนอาจจะเขียนเป็น อ่าเจ็ดสิบห้า บวกกับหกสิบแบบนี้ก็ได้ เอามุมสองมุมบวกกันลบไปลบออกจากหนึ่งร้อยแปดสิบนับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบลบกับ อันนี้รวมกันได้เท่าไหร่ห้า หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเมื่อลบกันกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ห้า ยืมไปเหลือเจ็ด เจ็ดลบสามเหลือสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือก็คือ สี่สิบห้าองศา นักเรียนลองตรวจสอบดูสามมุมรวมกันนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบไหม เจ็ดสิบห้าบวกกับสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับเห็นไหม เราก็แก้ปัญหาได้หรืออาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าครูให้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาแบบนี้ อ่า แบบนี้ นะครับแล้วเขากำหนดมุมมาหนึ่งมุมแค่หนึ่งมุม นะครับแค่หนึ่งมุมสมมติตรงนี้เป็น สี่สิบองศา เขาถามเลยมุมที่เหลือมีขนาดเท่าไหร่ อ่า สมมติผมให้เป็นมุม A มุม A จะมีขนาดเท่าไหร่ นักเรียนทราบไหม นะครับตรงนี้อาจเป็น B ตรงนี้เป็น C อ่ามุมมุม A เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ก็ใช้ความรู้เรื่องนี้ครับมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนักเรียนสังเกตมุมนี้ มุมนี้เป็นมุมอะไรเอ่ย มุมอะไรครับเราเรียนแล้วมุมฉากและมุมฉากมีขนาดเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เก้าสิบองศาเราจะรู้ทันทีว่าฉากก็ต้องเก้าสิบเพราะนั้นมุมที่เหลือเราก็รู้แล้วก็คือการเอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบสี่สิบแล้วก็ลบเก้าสิบเพราะฉะนั้นครูอาจจะเขียนเป็น A นะมุม A เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบกับสี่สิบแล้วก็ลบกับเก้าสิบแบบนี้ก็ได้ นะครับลองดูนะลองดู เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบสี่สิบก็เหลือร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบครับทวนนะครับ เราก็ลบกับเก้าสิบเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบองศาเพราะฉะนั้นมุม A ก็มีขนาด ห้าสิบองศาลองเอาไป อะไรครับตรวจสอบดู เก้าสิบนะครับสองมุมนี้เก้าสิบบวกเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อย แปดสิบองศา ถามว่าทำไมต้องรู้ ว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้นักเรียนในการหา มุมภายในของ